Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing.
สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมทาโร่นะครับ แล้วก็ในตอนนี้ผมเองได้เล่นเป็น Airi jungle นะ ต้องบอกกันตามตรงนะผมว่า Airi jungle เนี่ยเป็น ตัวละครนอก meta มากๆครับ แล้วก็ มันไม่ได้เก่งมากนะใน meta นี้นะครับ แต่ทำไมตอนนี้ผมถึงหยิบ Airi มาเล่นนะครับ ก็คงเป็นเพราะว่าอยากเล่นด้วยนะส่วนหนึ่ง แล้วก็ในตอนนี้ผมคิดว่าทีมผมเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดได้ดีนะครับ ถึงจะแบบ late game กันไปสักหน่อยเนาะ แต่ว่าน่าจะเอาตัวรอดกันได้ดี เพราะว่าทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าๆออกได้ง่ายนะครับ ก็คงจะมีแค่ยอนที่เล่นยากนิดนึงนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น เอรันดอร์ป่านะครับ แล้วก็แวนเนี่ย ยืนเลนชน carry เลยนะ ผมบอกเลยว่าต้นเกมเราอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมเล่น Airi ป่านะครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำเลยเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ทำทุกครั้งเลยก็คือฟาร์มเข้าไปครับ แล้วก็พยายามไม่ตายนะ พยายามไม่ตาย พยายามไม่เจ็บด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยฟาร์มได้แบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็ ค่อยๆเล่นไปตาม timing นะครับ ไม่รีบไม่เร่งเกมนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มจากฟ้านะแท็กกลางแล้วก็ไหลไปที่ buff แดงเนาะตาม timing ปกตินะครับ
การทำตามวิถีแห่ง
ส่วนเลนล่างเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสบายอยู่แล้วนะ ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ อาจจะมีกังวลตรงคู่กลางเรานิดนึง เพราะว่าตัวยุ้ยอ่ะมันโป๊ค่อนข้างไกลนะ แล้วก็ตัว ตัวเลนอ่ะมันแพ้นะครับ แพ้ตัวระยะไกลเนาะ ก็ เหมือนทีมเราเนี่ยจะได้2 kill มานะ แล้วก็เสียทางด้านของตัวเลนไปนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมา tag offlane นะ คือ tag ได้ก็ tag ไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครใช้เงินเยอะมากจริงๆครับ แล้วก็ถ้าเงินไม่เยอะนี่ก็คือไม่เก่งเลยนะ แต่ถ้ามันได้ snowball เนี้ยก็ถือว่าโกงมากๆนะสำหรับ Airi นะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยพิ้วแล้วก็ตายค่อนข้างยากมากๆ รวมถึงมันเข้าไปล้วงเนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆด้วยนะครับ จังหวะนี้เหมือนจะมี fight นะ ผมก็พยายามต่อเลือดนะ แต่เห็นไหมว่าฟันเขาแทบจะไม่เข้าเลยดูดิ นี่ฟันไปหลายทีแล้วนะ แทบจะไม่เข้าเลยนะครับ ก็ต้องออกมาก่อนอะ คือต้นเกมมันแย่มากจริงๆครับสำหรับ Airi อ่ะคือถ้าเกิดเพื่อนจะเล่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ตามนะผมแนะนำว่าให้มั่นใจนะผมว่า ต้นเกมมันจะไม่พังเนาะคือถ้าเกิดเรา draft มาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห draft มาแล้วมันต้นเกมมันต้องแย่แน่ๆเลยก็ผมคิดว่า ไปเล่นตัวละครตัวอื่นดีกว่านะครับมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเกินไปนะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเล่นไม่ได้เลยนะครับมันก็เล่นได้อย่างตอนนี้ทีมเราเนี่ย ยืดหยุ่นนะสามารถแบบก็เข้าออกได้แล้วก็ แบ่งกันรับ damage ได้ดีนะครับเป็นตัวที่ตายยากทั้งนั้นเลย ส่วน carry เนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยในตอนนี้นะผมคิดว่าจริงๆ draft ยอนมามันก็ลำบากอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นป่าตัวไหนมาช่วยเล่นก็ตามนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะนำอยู่1 kill นะแต่ทีมเราเนี่ยก็พอเล่นได้นะครับ ใจเย็นแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะทีมเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากนะครับแล้วเหมือนจังหวะนี้จะมาเวทเพื่อนแบบนี้ต้องสั่งสอนหน่อยไหม ปา skill ไปครับจังหวะนี้เฮ้ยได้เนี่ยสวย ก็เหมือนทางด้านของ เรียวมาจะประมาทไปนิดนึงนะคิดว่าผมแบบเอาไม่สุดไงก็เลยแบบไม่รีบ skill ออกไปนะจริงๆถ้ารีบ skill ออกไปเนี่ยก็น่าจะพ้นระยะดาวกระจายผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ขัดนิดนึงนะมาตอดป้อมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล่นไปนะต้นเกมยังไงเราก็สู้ยากนะครับ โอเคสวยจริงๆเอรันดอร์มันค่อนข้างแพ้ทาร่านะเพราะว่าทาร่ามันค่อนข้างอึดนะครับแล้วก็มันสามารถเดินไปหาได้อะ คือเอรันดอร์แพ้ตัวที่เดินไปหานะจังหวะนี้ก็พยายามแบบเล่นช่วยทางด้านของ ทาร่านะแต่มันไม่ไหวจริงๆนะครับด้วยความที่ damage เราค่อนข้างน้อย ผมก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจริงๆอ่ะถ้าไม่เจ็บได้มันจะดีมากๆนะ อุ้ยแบทแมนมา อุ้ยโหผมประมาทไปหน่อยนะคิดว่าเขาแบบ เราหลบ skill ได้แล้วไงคิดว่าเขาจะไม่ตามสุดนะแต่เขาตามสุดเฉยเลยนะครับ ก็ประมาทไปนะก็เลย พลาดท่าไปนะครับจังหวะเมื่อกี้ ด้านบนนี้ก็ โอเคยังได้อยู่นะยังเล่นกันได้อยู่ ผมก็ค่อยๆฟาร์มไปนะตอนนี้ก็เลเวล7แล้วครับผ่านมา5นาทีแล้วนะ เกมก็ถือว่าทรงๆนะครับ ตรงกลางนี้โหน่าจะรับไม่ไหวแล้วนะ ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเป็นยุ้ยกลางเนาะแล้วก็เอลานอร์ป่ามันตรงกลางมันสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วอะ จังหวะนี้ตายกัน2คนนะ ไม่เป็นไรครับค่อยๆเล่นไปนะเกมเริ่มจะเสียเปรียบแล้วตอนนี้ แต่เรามาเก็บทางด้านของเรียมาไปได้นะครับคือป้อมกลางแตกมันเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็เราเสียป้อมบนไปอีกหนึ่งป้อมนะครับโอ้โห ตอนนี้สถานการณ์แย่มาก แล้วเหมือนเอรันดอร์นี่จะเอาทางหน้าของ Dark Slayer ด้วยนะครับตอนนี้ปาดาวกระจายไปนะผมก็พยายามจะเข้าไปร้านนะผมแต่ก็ร้านไม่ทันนะเพราะว่าไม่มี punish ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะโหโดนไขมาโดนโป๊กมาเจ็บมาเนี่ย ทาร่าเราไล่อยู่นะผมน่าจะต้องกลับบ้านเลยนะครับ ดูอยู่นะดูอยู่
สามารถควบคุมกระแสความโกลาหลเพียงลำพัง
คิดว่าเอรันดอร์จะเดินมานะเลย cancel ว้าไปนะครับแต่เขาเดินไล่ต่อนะ สถานการณ์ตอนนี้อาจจะต้องกันบนนะเนี่ย มีรถถังหนึ่งคันนะยังไงก็ผมก็น่าจะต้องกันนะครับ มี ulti มีแข่งด้วยนะ เฮ้ย
ข้าจะ
เรียวมาน่าสนใจเนี่ย
ไปสู่อนาคต
ต้องดูเชิงกันก่อน <laughs> ถ้าใส่เดี๋ยวเอ้ยหลบได้หลบได้หลบได้แบบนี้ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ครับแบบนี้ได้อยู่ตีส่วนคืนได้นะ โอเคเรียบร้อยเก็บเรียวมาไม่ได้ครับโอ้โหดีนะว่าเมื่อกี้เขา skill พลาดนะ ทาร่านี่ก็ แตกไปนะ <laughs> ไม่รู้แตกไปตอนไหน ก็ต้องรับเลนล่างไปด้วยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับวนฟาร์มต่อไปนะ ตอนนี้ก็ผ่านมา7 นาทีแล้วครับสกอร์ค่อนข้างดูเดือดเลยนะเกมนี้
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอก
ตอนนี้เหมือนจะมี fight ตรง buff blue นะครับแต่ผมเนี่ยคิดว่าผมจะต้องฟาร์ม buff แดงแล้วก็ลงไปกันล่างนะเพราะว่าเพื่อนไปไล่หมดเลยนะครับไม่มีคนกัน wave เนาะ คือถ้าเราไปไล่อีกคนหนึ่งเนี่ยเราจะเสียป้อมด้านล่างไปนะครับ เราก็ต้องแบบยอมให้เพื่อนเล่นไปเนาะจริงๆถ้าเพื่อนมองเห็น map ว่าเราไม่เข้าเนี่ยเขาก็ควรจะเล่นเท่าที่ได้แล้วก็ถอยออกมานะครับการมอง map เนี่ยสำคัญมากๆนะสำหรับการเล่น solo rank นะครับ
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
ตอนนี้ผมก็ต้องพยายามกันตรงกลางนะครับผมแล้วก็เข้ามาปาดเอรันดอร์นะแบบนี้น่าจะได้ kill เอรันดอร์ด้วยแต่ก็เสียป้อมตรงกลางไปนะครับเอรันดอร์นี้น่าจะยอมเสียชีวิตแลกกับป้อมตรงกลางไปนะแล้วผมก็น่าจะกลับไปกันล่างให้ไม่ทันแล้วนะครับ ก็เสียป้อมล่างไปถึงป้อมนะโหตอนนี้แบบเสียป้อมไหลยับเลยนะครับ เพื่อนบอกว่าฟาร์มจนจดเกณฑ์เลยก็ได้ครับทีมยังไหว <laughs> ก็บ่นผมเฉยเลยนะทั้งที่ก็แบบไปทำตรงนู้นตรงนี้ให้นะจริงๆนี่แทบไม่ได้วนมาฟาร์มเยอะขนาดนั้นด้วยนะครับในตอนนี้เพราะว่า เหมือนเพื่อนเราเนี่ยจะ หลุดการกัน wave กันไปเนาะก็เลยแบบจะต้องแบบไปเติม wave นู้น wave นี้แทนนะครับ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกนะเราไม่ต้องไปเถียงอะไรนะครับเพราะว่า คือต่างคนต่างสายตาเขาไม่ได้มาสนใจเราอยู่แล้วนะจังหวะนี้ก็ไล่ต่อไปที่ทางด้านของแวร์นะผมเก็บแวร์มาได้แล้วก็ไหลต่อไปเรียวมานะเอ้ยถ้าโอ้โหดาวใจโดนนี่เก็บยุยได้อีกตัวนึงนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับถอยมาก่อนนะฝั่งตรงข้ามนี่ไหลเข้ามาครับผมมีแบทแมนปาดาวใจดักไปก่อน จริงๆเราไม่เห็นแต่เราก็คาดคะเนได้นะครับจังหวะนี้หลอนไปหน่อยนะกดแข็ง คือจริงๆเราคาดคะเนได้นะครับผมว่าเขาอยู่ประมาณไหนเนาะจากสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็ นั่นแหละ จริงๆ ถ้าเรามอง map แล้วก็สังเกต map ดีๆ หรือลองกะระยะดูนะครับมันก็สามารถดักฝั่งตรงข้ามได้นะ มันก็เรียกการอ่านเกมนั่นแหละ
จะนำพาเกาะแห่งสายหมอกไปสู่อนาคต
ตอนนี้เหมือนเขาจะพยายามเอา red ผมนะครับ ฟาร์ม Airi กลับมาทำไม <laughs> ยังแบบบ่นผมไม่เลิกนะ คือเอาจริงๆคือตอนนี้ผมไม่ได้เล่นผิดอะไรเลยนะ เดินบ่นได้ไงไม่รู้นะทั้งที่แบบต้องไปกัน wave ให้ต้องแบบไปคอยทำงานหลังบ้านแทนอะเพราะว่าเพื่อนเราไปเล่นนะเนาะ คือถ้ามันไปเล่นทั้งหมดเลย มันก็จะต้องแบบเสียป้อมเสียนู่นเสียนี่ซึ่งมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเพื่อนที่เวลา fight อะเขาเลือกได้ไงว่าเขาจะ fight หรือไม่ fight เนี่ย แต่ creep แบบมัน หยุดไม่ได้นะมันเดินตลอดนะครับ จริงๆถ้าเขาสังเกต minimap เนี่ยเขาก็อาจจะไม่บ่นนะ แต่ก็นั่นแหละ แต่ละคนก็มีการเล่นเป็นที่ไม่เท่ากันนะครับ บางคนเขาก็เข้าใจเกม บางคนก็ยังไม่เข้าใจเกมนะ เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นอกจากค่อยๆเล่นไปเนาะ จังหวะนี้ ไล่หวดไป แล้วก็เก็บทางด้านของเอรันดอร์มาได้ไหลต่อมาที่ทางด้านของแวร์แล้วครับ แต่เหมือน UA นี่จะมาเตะออกไปได้นะ จังหวะนี้ skill โดนแวนก็ปาดไปเริ่มปาดแรงแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็จะไหลต่อแล้วครับ แต่ก็นั่นแหละไม่ไหวแล้วนะ ผมก็เดี๋ยวกลับไปเคลียร์ wave แล้วก็ขออนุญาตกลับไปรีเลือดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มมีเงินแล้วก็เริ่มมีของนะ ไอ item นี้ก็เริ่มแบบมาละ ฟันค่อนข้างแรงนะครับ คือตอนนี้ถ้าผมเกิดเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่น่าจะมีใครที่จะเอาผมไหวนะ
ดังสายลม
เหมือนยอนจะโดนแล้วครับจังหวะนี้ เรียบร้อยนะ ก็ ตอนนี้ผมไม่ได้คาดหวังกับยอนนะ เพราะว่า คือยอนแพ้หลายตัวมากในตานี้นะ จังหวะนี้มีลูกตาขึ้นนะครับ ก็พยายามปาเช็คไปนะเผื่อโดน จังหวะนี้ผมก็จะสกิดเดียวมานะ แต่สกิดไม่ถึงนะครับ แล้วเขาตีบูอยู่นะ ผมก็ไหลต่อมาครับ แล้วก็ปาโดนนะ จังหวะนี้เหมือนเขาจะโผล่มานะ แบบนี้ก็สวยเลยครับ ต้องออกมาก่อนโอ้โห ตอนแรกจะสวยอยู่แล้วนะเขาโถมขนาดนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นะผม แล้วเหมือนตัวเรนจะมาเติมจังหวะนี้ผมปาดาวกระจายดักให้ครับ มี2 stack นะ พุ่งไปตีพุ่งไปตี แล้วก็พุ่งไปตี ulti เหยียบหน้าเข้าไปครับ ไหลจะไหลต่อไปที่ทางด้านของเอรันดอร์ปาโดนด้วยเรียบร้อยไปจังหวะนี้ก็เพื่อนเราเก็บเอรันดอร์ไปได้ครับ สวยเลย ผมก็คิดว่าน่าจะต้องเข้าไปเก็บทางด้านของ Dark แล้วครับ จริงๆนี่ก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ เพราะว่ามีแบทแมนนะครับ ผมก็แบบระแวงนิดนึงนะ แต่แบทแมนเนี่ยไปโผล่เลนด้านล่างแล้วก็สบายใจแล้วครับ แต่มันเขาจะมาอีกรอบนึงนะ แต่เขาไม่กล้าเข้านะผมจังหวะนี้ โอเค เพื่อนเราไปไล่ให้แล้วนะครับ ก็เก็บทางด้านของ Dark มาได้นะ ต้องออกก่อนนะผมโดนยูเอะปาทีเดียวนี่แตกได้เลยเนี่ย ต้องกลับไปรีก่อนครับโอเคครับไม่ต้องรีบนะตอนนี้เรามี Dark อยู่ในมือนะครับก็อาจจะต้องเลือกปล่อยสักเลนหนึ่งอ่ะก็ดูแล้วกันผมว่าจะปล่อยเลนไหนดีเนาะ ตรงกลางนี้ค่อนข้างนัวไฟนะครับ ตอนนี้ก็ใจเย็นๆนะผมไล่ไปอยู่นะเพราะว่าจำนวนคนเราได้เปรียบกว่านะครับ จากนี้เพื่อเราเนี่ยตีหน้าผมก็เลยปล่อย Dark ไปเลยนะฝั่งข้างนี่ตายไป4นะครับ แบบนี้ก็มีโอกาสจบเกมค่อนข้างสูงเลยนะเพราะว่าเรามี Dark ด้วยนะเรามี Vanguard ด้วยนะครับ เราฝั่งข้างเนี่ยเหลือแค่เอรันดอร์ไม่น่าไหวนะยูเอเกิดมาก็ไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วนะครับ คือ Dark ตอนนี้คนที่คุ้มมากๆผมคิดว่าน่าจะเป็นทาร่านะคุ้มมากเลย แบบชนะแทบทุกตัวเลยนะ ตอนนี้ยูเอเกิดมาก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ปา จังหวะนี้ผมก็ ไล่กดดันยูเอนะผม <laughs> โดนป้อมใหญ่ตีไปด้วยแต่ไม่ตายนะ โอเคครับสำหรับการเล่น Airi ก็ประมาณนี้นะก็โดนเพื่อนในทีมบ่นด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราเล่น solo rank มันก็แบบนี้แหละเจอเป็นเรื่องปกตินะก็ ถ้าเกิดเพื่อนเล่น solo rank แล้วเจอแบบนี้ก็ช่างมันเนาะอย่าไปคิดมากนะครับมันก็เจอแบบนี้กันทุกคนแหละต่อให้คุณจะเล่นเก่งเล่นอ่อนหรือว่าเล่นยังไงก็ตามนะคุณก็จะต้องโดนด่าสักครั้งหนึ่งอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับการเล่น Airi ของผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปนะครับบ๊ายบาย